อันเอาออกนี่ต้องย้ายเบิดสองข้าวแม่นบ่
โดย มันต้องได้ตัดตัวนี้
โอ้ย้ายสองข้าวขึ้นเลยตัดสียัวออก
โดย
โอ้โอ้โอ้ถือว่าแก้ไขได้
แก้ได้แต่ว่าได้ยับเอาหั้นแหละ
เพราะว่าก็ต้องจักว่าขึ้น <laughs> ทางเพิ่นนี่อยากเฮ็ดหน้าบ้านว่าซั่น
มันเหมาะสม เฮ็ดอยู่เหมาะสมกับหมู่หมดเฮ็ดอยู่ช่องนี่
ต่อนี่บ่อ้าย
โดยประมาณ2เมตรแล้วนี่ตัวนี้
โอ้โดยลองวัดเบิ่งดูแทกเบิ่ง
นี่ที่เพิ่น นี่ได้ 2เมตรพอดีเลยนี่
อันเฮ็ดคือทางนี่เนาะ โอ
2เมตร้เฮาตัวนี้ก็จงไว้ขุดขุมก็ได้เลย
โอ้โอ้โอ้แล้วบัดนี้เฮาเฮ็ดออกสามเสาไปพุ่นเลยบ่หรือว่าจั่งใด
โดย และเฮ็ดได้ซื้อมา3เสาแล้วก็
เฮ็ดก็ออกไว้แล้วก็เฮ็ดหลังเฮ็ดกระเติบออกมาหั่นบ่
เป็น โดย เป็นขนาดนั้นเทื่อมีงบเข้ามาเฮือนครัวกับเพิ่น
อ๋อให้เจ้าสิเอาขึ้นให้สามเสาเลยแบบนี้
ต่อเติมเฮือนครัวเลย โดยเอาขึ้น3เสาเลยเทคานไว้
ถ้าว่าเฮ็ดห้องน้ำแต่มันก็เป็นสี่เสา
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาสาวบุญมามื้อนี้กับมาทางเฮือนน้องเข็มเนาะสาวบุญสิพาอันทางช่างแก้วเพิ่นมาเบิ่งหลังคาเฮือนเพิ่นนี่แหละที่ว่าทางหมอเพิ่นท้วงมาว่าข่าวแปะหรือว่าวางตรงหัวเสาพี่น้องเอ้ยมันคือว่าภาษาลาวบ้านเฮานี่เพิ่นว่ามันคะลำว่าซั่นพี่น้องเนาะหรือว่ามาให้ทางไอ้แก้วเพิ่นนี่เบิ่งว่าเพิ่นสิแก้ไขได้บ่หรือว่าจั่งใดเนาะมื้อนี้เฮาก็พามาแล้วก็สิถามเพิ่นว่าให้เพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่หรือว่าให้เพิ่นแก้ไขให้ใหม่แบบว่าทางอันให้ย้ายข่าวหรือว่าย้ายหยังให้นี่ทางอ้ายเพิ่นสิเอาส่ำใดเดี๋ยวเฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะหลังจากหั้นเฮาก็สิให้ทางเพิ่นเบิ่งเลาะเบิ่งห้องน้ำนำว่าสิเอาบ่อนใดเฮ็ดบ่อนใดมันสิเหมาะสมว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอเคก่อนอื่นสาวบุญก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่าไว้วางใจสาวบุญให้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บอย่าจนเนาะโดยมาฮอดแล้วพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวบุญสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมนำกันไปติดตามเบิ่งนำกันเด้อพู้นแหละทางให้ทางไอ้แก้วเพิ่นเนาะมาเบิ่งทางอันหลังคานี่แหละหลังคาที่ว่าขาวแปะหัวเสาพี่น้องเอ้ยทางไอ้แก้วเพิ่นสิว่าจั่งใดว่าดีบ่หรือว่าบ่ดีสิแก้ไขหรือว่าบ่แก้ไขก็ติดตามมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมาแล้วกับอ้ายแก้วกับพี่น้องโดย นะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย <laughs> โดยใช้ทั้งแม่น้ำเข็มไปทั้งใดเลย
ไปซักยา
มาซักยายังนะแล้วเป็นยัง
จักว่าเป็นเมื่อยเป็นเมื่อยนะกระดาน
อ้า วแม่นลกหญ้าลายตรงนี้อ้าย
เป็นเมื่อย
โดย
เป็นจังได๋อ้าย นั่นแหละให้มาอยากให้เจ้าเบิ่งอัน
หลังคาบ่
หลังคาเพิ่นนั่นแหละ
หลังคาก็
เป็นจังได๋ไปเลาะเบิ่งทางมันห่มพู้นแหละอยู่ทางนี้มันแดดได้
ย้าย
<laughs> โดยให้ทางเพิ่นเบิ่งก่อนว่าสิแก้ไขได้บ่มันดีบ่นะข่าวแปะหัวเสานี่เคยเฮ็ดอยู่บ่ที่เป็นสร้างมา เคยเฮ็ดอยู่บ่
เคยอยู่
เคยแปะหัวเสานี่ได้
บ่ได้ไปจักเทื่อ
บ่เคยแปะบ่
โดยมีแต่ลีก
คันแบบนี้ถือว่าบ่ผ่านแม่นบ่
โดยบ่ได้แล้วยันฮีตของประเพณีลาวมันเขาเคยคลำ จักประเทศอื่น <laughs> โดย
เพิ่น ประเทศเฮาผัดบ่มีเนาะ
มันคมมันขี่เนาะคุณบอกเนาะ
มันข่มหัว
โอ
มาไปฮู้จักไปแล้วจักแล้วจะมาเบิ่งน้ำหลังน่ะแม่นอีหลี
้ โอ้มันข่มหัวเราไอ้
มัน ข่ม
คม
แก้วแล้วว่า
หัว
มันคม
มื้อนี้ทางเพิ่นน่ะไปเบิ่งหมอดูหมอหยังในเพิ่นท้วงมา
สิขึ้นก็บ่ขึ้น
โดย
ว่าซั่นก็เลยมาเบิ่ง
โดย
มาเบิ่งแล้วมันแม่นก็เพิ่นเว้าอีหลี
โดยมื้อนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยว่าอยากให้เจ้านี่ มาเบิ่งให้แล้วก็อยากให้แก้ไขให้ว่าซี่นะอ้าย
แก้ก็ได้
โดย
ได้
คันแก้ไขจักเพิ่นสิแก้แบบใดบ่
ถอ
มาเบิ่งด้วย
ดกระเบื้องตีนแล้วออก ถอดกระเบื้องตีนยับขึ้น
บ่
เพราะว่ากระเบื้องมันเห็น เฮายับแต่ขึ้นมันแผ่นลุ่มบ่ถึงมันต้องได้ยับแผ่นลุ่มขึ้นนำ
ต้องยังแผ่นลมบัดนี้คันเอาออกนี่ต้องย้ายเบิดสองข้าวแม่นบ่
โดย มันต้องได้ตัดตัวนี้
โอ้ย้ายสองข้าวขึ้นเลยตัดสียั่วออก
โดย
โอ้ๆถือว่าแก้ไขได้
แก้ได้แต่ว่าได้ยับเอาแหละ
เพราะว่าก็ต้องจักว่าขึ้นไปกระเบื้องแตกบ่รับไปจัก
บ่แตก
กระเบื้องจัก10 ปีแล้วว่าซั่น
แต่ดอก ก่อนสิว่าแตกนี่มัน เฮาบ่ได้จำน็อตเด้ เฮาใส่ตะขอซื่อๆเนาะ
เราใจตะคอ
มีแต่ถอดโลด
ก็บ่แน่คือกันกระเบื้องนี่มักแตกนะ
ก็บ่แน่ได้มันดนน้อย
แม่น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 
กระเบื้องมักแตก
แม่นแหละ
ถ้าเฮาไปแก้ไขเฮาเงื้องน้อยหนึ่งมันก็พ่อยกระเบื้องตาก
แม่น
แม่นแล้วแบบของเฮาตากแดดมันหาวได้เนาะมันดน
แดดนะ มันหา
มันแห้งมันแห้งมันเดี๋ยวมัน
มันแห้งมันหาวเพิ่นว่า
บางหลังเลยแก้ไปเลยแตกแห้งไปเลย เห็นไม่แก้อยู่ลบนี่แฮงเต็ก ให้ซื้อใหม่เลย
อันตรายเลยในลบน่ะถือว่าบ่แก้เลยอันตรายนั่นมันเฮาได้งัดปูนนี่
มันแก้อยู่ลบ มันแฮงแตกไว
พวกสีแพ้เก่าลงมันงัดปูนมันแตกเบิดเลยโลดแหละ
แฮงแตกไว แตกไวอันนี้ก็ยังว่าบ่แน่อยู่
เนาะ
เพราะว่า มันถูกแดดบ่ฮอด10 ปีก็ได้
ก็ยังบ่แน่นอนนะว่าแตกบ่แตกเนาะ
3 ปีนี่ยังจะยากเลย
อันนี้10 ปีลอง
เห็น
อันนี้แม่นที่ว่ามันหลุดออกมาบ่อันนี้ค่ะ
หลุดออกมาแล้วนี่นะ
คิดว่าอันนี้ยังผ่อยเลยนะนี่
ลองจับเบิ่งด้วยแก้ว
ว่ายังผ่อยเลยลมพัดจังซี่ยังบี้ออกเลย
ยังแตกอะเนาะ
โดยฉะนั้นเฮา น้ำหนักเฮาขึ้นไปเหยียบ
เนาะ
ไปงัดไปง้างแฮง
แตกตับบ่แห้งแล้วเนาะ
ผ่อยไปเลยโอ้ย
ลองเบิ่งแล้ว
แฮงดีร่อนน้อยเห็นร่อนคู่นี่ทนกว่าร่อนนั่นหนึ่ง
ตัวนี้ร่อนนี่มันเป็นได้ตัวนี้
ร่อนคู่ ร่อนน้อยเป็นร่อนน้อยมันแค่แข็งแข็งแต่บ่เหนียว
อ๋อ
บ่คือร่อนคู่กาสร้าง
คันว่าแก้ไขให้นี่ก็ อยากถามทั้งราคานี่แหละค่าสร้างค่าเหือค่าแรงเพิ่นจักเพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะอ้าย
โดยว่าในใจก็จะได้สูงเนี่ยแหละ 3,000 หมดแหละ
3,000บ่
โดย
อ๋ออยากได้3,000
โดย
หรือว่าแก้ไขให้ม้างแล้วก็ รื้อแล้วก็เฮ็ดใหม่
โดย
ประมาณ3,000
ยากได้สมบูรณ์เลยยาก
ยากบ่
ยาก
เพื่อขึ้นเพื่อแก้เพื่อหยัง
ยากกว่าเฮาสิคิดไว้ ผู้ว่าขึ้นไป ได้ถอดป้อนเทื่อละแผ่นนี่ก็ยากแล้วคือว่า
อื
เงินว่าสิได้แบบ
มโดย 3,000เดี๋ยวเราสิคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเด้อว่าเพิ่นสิโอเคบ่
โดย
หรือว่าจั่งใดเนาะ
แต่เฮาเงิงเวลาเงิงเฮาก็ต้อง
อือๆๆ
ยังดีอาจมีหลังลาน
อื
หลังลานก็ได้เอามาหลังลานมา
ม คันว่าสมมุติ 3,000แล้วเจ้าเอาตัวนี้ขึ้นโมงตัวมันหลุดออกให้นำได้อยู่บ่อ้าย
ย่อศพย่อศพ ได้อยู่
อืม ถือว่าประมาณแบบ3,000เนาะเดี๋ยวเราสิไปคุยกับผู้ใหญ่เพิ่นอีกนะเพิ่นให้เรา
โดย โดย
ให้พาช่างมาเบิ่งบัดนี้แล้วบัดนี้เราก็สิมาสิถามรวมเกี่ยวกับห้องน้ำเลย ว่าทางอัน
โดย
<laughs> ทางพ่อน้องเข็มนี่เพิ่นอยากเฮ็ดทางพุ้นบัดนี้ก็มี FC หลายคนเนาะเพิ่นบ่เห็นดีนำได้เฮ็ดทางหน้าบ้านนี่เพิ่นว่า
ก็ เรื่องของน้ำมาเบิ่งพื้นที่มันก็
โดย
บ่น่าเฮ็ดอยู่พุ่น
แม่นไว้ปลูก
ต้อง
มันหน้าบ้านเนาะ
ผักปลูกหญ้าเนาะ
มาเฮ็ดอยู่นี่ก็เหมาะสมนี่
เฮ็ดทางใดอ้ายโอ้ป้าๆเลาะเบิ่ง
เฮ็ดอยู่นี่เหมาะสมตรงกว่าหมู่หมด
นี่ให้สร้างเพิ่นเนาะ <laughs> ทางเพิ่นนี่อยากเฮ็ดหน้าบ้านว่าซั่น
เหมาะสม เฮ็ดอยู่นี่เหมาะสมกว่าหมู่หมดเฮ็ดอยู่ช่องนี่
ต่อนี่บ่อ้าย
โดยประมาณ2เมตรแล้วนี่ก็ได้
โอ้โดยลองวัดเบิ่งดูแทกเบิ่ง
นี่พื้นที่เพิ่นนี่ ได้ 2เมตรพอดีเลยนี่
คันเฮ็ดคือทางนี้เนาะ โอ
2เมตร้เฮาตัวนี้ก็จงไว้ขุดขุมก็ได้เลย
โอ้โอ้โอ้แล้วบัดนี้เราเฮ็ดออกสามเสาไปพุ่นเลยบ่หรือว่าจั่งใด
โดย และเฮ็ดได้ซื้อมา3เสาแล้วก็
เฮ็ดก่อออกไว้แล้วก็เฮ็ดหลังเฮ็ดกระเติบออกมาหั่นบ่
เป็น โดย เป็นตลาดนั้นเทื่อมีงบเข้ามาเฮือนครัวก็เพิ่น
อ๋อให้เจ้าสิเอาขึ้นให้สามเสาเลยแบบนี้
ต่อเติมเฮือนครัวเลย โดยเอาขึ้น3เสาเลยเทคานไว้
ถ้าว่าเฮ็ดห้องน้ำแต่มันก็เป็นสี่เสา
โดย มาตั้งเฮามุงลงมานี่เลยก็ได้
มุงลงมาเฮ็ดคือใบหมวกเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย
บาดอันว่า เสานี่ประมาณจักเมตรนี่อ้ายคันสมมุติเสานี่
เด้อแทกมือ
ลองแทกเบิ่งดูหาถามไว้ก่อนถึงเทื่อมี นั่นถึงเทื่อเพิ่นให้เพิ่นพร้อมทางนี้บ่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะเดี๋ยวก็ให้ FC แล้วก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนำตัดสินใจนำ
3เมตร
3 เมตรบ่
3เมตรโอเค
โอ้ประมาณ3 เมตร
ได้เลย3 เมตร
สามเสานี่จักต้นหนึ่งเท่าใด3 เมตรเนาะยังบ่ได้ไปถามเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิถามทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก่อน
บ่เกินต้น300,000
ต้น300,000บ่ 3 เมตร
โดย 3 เมตรเพราะว่าเอาหน้า 12เด้
โอ้ หน้า12บ่
โดยหน้า12บ่เกิน300,000 เพราะว่า
อ๋อ
อยู่ในเขตนี้อ้ายก็เคยถามแต่ผมจนฮอดนาทราย
โอ้ก็คือกันเลย
โดยราคาพอๆกัน
เป็นจังไดทั้งพ่อเฮือนเขาพร้อมอยู่บ่ทางนี้เมียไปทางใด น้องเข็มเอ้ยมาพี่ดูล่ะ
แต่วิธีการเฮ็ดนี่ได้ใส่ประตูเด้
ใส่ประตูได้อ้าย
ใส่ได้เจาะเห็นว่าเฮ็ดเป็นไผอันนี้ต้องเจาะออกมาอันนี้
ต้องเจาะบ่ ต้องเจาะตรงนี้
ประตูยืนเด้
โอ้ประตูยืนเด้
เจาะออกมานี่ ประตูใหญ่เฮาแหละ
ต้องเจาะประตู
เจาะออกมาแล้ว
อ๋อ พร้อมบ่เห็นดีบ่ล่ะเอ้ยเพิ่นสิมาเฮ็ดทางนี้โดย
เห็นครัว เฮ็ดเป็นครัวอยู่นี่ แต่มุงนี่เป็นเรือนครัว
แต่ว่าเฮามุงไว้เนาะเฮาบ่มีเฮาก็ก่อเอาแต่ห้องน้ำเนาะอ้าย
โดย เรือนครัวเนี่ยมันจะสิใหญ่ๆกว่าห้องน้ำ
โดย
ออกมาสุดดินเลยก็ได้ พอ คอนมันตกใส่หัว แนวแดนเพิ่นเนาะนี่เนาะ
โดย
คอนบ่ตกนี่ก็ประมาณนี้เพิ่นครัวก็คอนก็ไหลตกใส่ดิน
โดยก็ให้พอดีก็บ่เกินแดนปานใดจ้ะเนาะย้านเขาเจ้าว่า
โดยว่า ไปเฮ็ดอันชายแดนมีเรื่องนะ
<laughs> โดย ยับมาใกล้ๆพี่ล่ะบ่เห็นโดย
แม่นแหละ
ฮีตของก็มีลาว
แม่นๆๆ
สายคาตกชายแดนมีเรื่องเลย
แม่นๆๆมีนะเพราะว่าเพิ่นว่าโตมัน
อ้ายได้บทเรียนอยู่ไปเฮ็ดเฮือนสาวลาตี
แม่นบ่
โว้ย
ได้ม้างบ่
บ่ได้มากได้ซื้อดิน
<laughs> ได้ซื้อดินเพิ่ม
ซื้อดิน
เขาบ่ให้น้ำตกใส่บ่
เขาว่าให้น้ำตกใส เขาไปเบิ่ง
ดินเขาย้านมันโกนเนาะ
<laughs> ก็ว่าถ้าใส่คา ตัวเองไปตกสิดินหมู่ จะเกิดให้มีคนตายว่ะ
โอ
มีคนล้มตาย
้เพิ่นว่าหั่นบ่
เพิ่นเว้า
โอ้ก็
ก็ สาเหตุคนล้มคนตายก็ผิดกันตีกันผิดกันนี่แหละ
เครียดแค้นให้กันนี่แหละเนาะ
มีส่วนเนาะมีส่วนนั่นน่ะ
<laughs> ผิดกัน
โดย
อา
แต่จริงอะอยู่บ่ตายดอก
เป็นจั่งใดโอเคบ่คันสมมุติข้างนี้เนาะอันนี้ก็คือว่าถามไว้แต่ว่าถ้าเฮ็ดนี่คือให้เจ้าลงมือตัวนั้นก่อนนะ
ตามแต่ เพิ่น ตามแต่เพิ่น
โดยโดย
อ้ายเพราะว่าให้แก้ไขตัวนั้นก่อนแล้วก็จั่งค่อยมาตัวนี้นี่
โดย โดย
บัดนี้สิถามเรื่องราคาห้องน้ำบัดนี้
แต่ค่าห้องน้ำก็ประมาณ 6,000
6,000 เนาะ
โดย
6,000ตัวนั้น 3,000 ก็ตกอยู่ 9,000
โดย
เดี๋ยวเราสิไปคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนว่าเพิ่นสิให้เฮ็ดตัวใดก่อน หลังจากพู้นแหละเราเฮ็ดทางอันเรือนน้องไอเดียซะก่อนทางนั้นก็ทันได้มุงกำลังขึ้นข่าวอยู่
มุงแล้วก่อน
เนาะจั่งว่ากันอันนี้คือว่าเพิ่นให้เอาเจ้ามาเบิ่งก่อนว่าซั่นว่า
โดย
ทางอันเห็นดีกันบ่ซั่นนะ แม่ก็จักแม่เพิ่นสิเห็นดีนำหรือบ่เนาะ
เออตามเพิ่นดอกเพิ่นบ่ยากดอกอันนั้นน่ะบ่ยาก
บ่ เราไปซักยา
ไปซักยาอยู่ สมผัสนี่อยู่
อ๋อบ่สบาย
เด้อ
แม่นบ่โอ้อะล่ะซื้อซี้นแห้งมาฝากนะ
ขอบใจเด้อ
โดยทางน้องเข็มเพิ่นเป็นจั่งใดล่ะกินหืดกินยา
โดย กินน้ำตอนเช้า
อ๋อได้หยังกินข้าวมื้อนี้
แกงไข่
แกงไข่อีกแล้วโอ้
แกงไข่โลดเนาะ
โอ้ยกินแต่แกงไข่ โดยก็คือเว้าแหละน้อยเนาะ
โดย
ก็ทาง เดี๋ยวเฮาสิไปคุยกับเพิ่นซะก่อนว่าที่เพิ่นเว้ากับเฮาน่ะเพิ่นอยากให้แก้ไขตัวนั้นก่อนว่าซั่น ถ้าว่าเจ้าแล้วทางเฮือนน้องไอเดียนะ
โดย
นี่ใดก็จังว่าคันแก้ไขตัวนั้นแล้วแล้วก็ถือว่าคุยกันเรื่องห้องน้ำของหยังอีกคือห้องน้ำนี่เฮามาถามไว้แล้วเฮาก็สิแจ้งเพิ่นไป ว่าคือรวมทั้งค่าสร้างตัวนี้กับตัวนั้นนี่ 3,000 เนาะ
โดย
แก้ไขตัวนะ ตัวนี้นี่คือ 6,000 ตัวนี้ เพราะว่า ประตูเพิ่นนี่ต้องได้ตัดออกนี่เด้เพิ่นเนาะ
โดย
คันว่าเราเฮ็ดแตะกี้เรามีประตูใส่ก็สิคักอยู่เราคิดว่าเราสิบ่ออกทางนี้บ่ <laughs> ลืมบ่ตะกี้
อืม
ก็เริ่มใหม่ๆน่ะก็บ่ทัน
คิดบ่ทันบ่
คิดบ่ทัน
คิดบ่ทัน ว่าจังได๋อ้าย แล้วแล้วบ่เบิ่งซำนี้ก็เบิ่งได้บ่บัดนี้
โดยโดยได้ละ
คือเว้าแน่เนาะ เจ้าเข้าบ่เข้าบ่บ่เข้าเบิ่งด้านในบ่
อืมโอ้ยจุดส่งเบิ่งแล้ว
จ้องแล้วบ่
โดย
โดย จังซั่นให้เจ้ากลับเมื่อเฮ็ดเวียกเจ้าก่อนก็ได้เด้อพ่อเด้อ
โดยโดยโดยอ่ะสบายดี
โดยเดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นเมื่อเบิ่งทางนั้นก่อนเดี๋ยวเฮาสิคุยกับน้องเพิ่นจักหน่อยเนาะ
โดย
โดยจังใดก็ขอบใจทั้งอ้ายแก้วเพิ่นเด้อแล้วให้สิตามเมื่อได้เด้อ
โดยโดยโดย โดยโดย
โดยให้เพิ่นเมื่อซะก่อนเนาะ ไปน้องเข็มเบิ่งเอานี่ใส่เด้อ เป็นจังได๋ล่ะ
ไคแน่แล้ว
ไข่แน่แล้ว
โดย
กินแต่แกงไข่มันก็บ่มีแห้งแล้วนี่มาพี่เด้อเนี่ย
แกงใส่ผัก
ถามมื้อใดก็กินแกงไข่ว่าซั่น มันยังเฮ็ดหัวบ่นี่
มาที่เฮ็ดหัวว่านี่ เฮ็ดหัวเสียแล้วสิปลูกบักพริก
ปลูกหมักพริกปลูกผักมาพี่ไปไสล่ะมาอยู่ห่มพี่ โอ้สิปลูกผักหั้นแล้วนี่คันสมมุติเจ้าขายคือเว้าหั่นแหละ
โดยโดย
เจ้ามาเฉลี่ยเบิ่งเจ้าไปเฝ้าสวนอ้อย
โดย
เขาบ่ได้เวียก
โดย
เขาบ่ได้เวียกเจ้าผัดไปนอนเฝ้าให้เพิ่นอันนี้เฮามาปลูกหั่นปลูกนี่ขายเป็นหมักพริกหมักเขือเฮา
โดย โดย
ขาย พอได้เงินได้หยังได้บ้านผักบัวผักหอมปลูกได้กินนำครอบครัวเฮือนซานเฮาพร้อม เฮ้อันนี้ก็เจ้าบ่ต้อมไว้ดี
โดยได้ที่ตอบมาอยู่
ๆได้อันนั้นยอดได้นี่ ซื้อแพงคือหยังนี่เดี๋ยวนี้หลัง1 ล้านปลายพุ่น
แพงแล้ว โดยโดยแพง
คือว่าอันต้นกล้วยท่านี้หั่นตัดออกซะเพิ่นเว้าปลูก
โดย
FC เพิ่นก็ว่าคันอยากปลูกกล้วยอัน กินสุกเพิ่นน่ะกล้วยน้ำว้าเพิ่นว่า
โดย
คือห้องน้ำนี่บ่มีไผเห็นดีเลย
เอ่อ
FC แต่ละคน เพิ่นบ่พร้อมเฮ็ดอยู่หน้าบ้าน
มันบ่อาจคือเว้าแหล้วเนาะ
มันบ่สะอาดน้ำนั่นเจ้าต้องไว้หลังบ้านถึงสิบ้านเขาก็ย่าอันนั้นมันห้องน้ำเขาแหล้วย่าเขามันอยู่นอกหัวเขา
แม่น โดย โดยโดย โดยโดย โดย โดยโดย
ของเฮามันต้องอยู่ในหัวพี่ของเฮาพี่
โดย โดยโดย
ยังมีแต่ทำความสะอาดไว้ปัดกวาดไว้แหน่เบิ่ง
โดย
ฟังเบิ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเดี๋ยวสิให้ทางเพิ่นมาแก้ไขตัวหลังเฮือนเจ้าซะก่อนเดี๋ยวห้องน้ำก็ค่อยคุยกันทีหลังอันนี้เอาช่างเพิ่นมาเบิ่ง
โดย
เฮาก็ได้เอาช่างให้ช่างเพิ่นมาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดแก้ไขได้บ่หั้นนะ นี่แต่ทางน้องเข็มดีใจอยู่บ่ล่ะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
<laughs> ใช้น้องไปทางใดน้อง
น้องไปนำแม่บ่ได้
ไปนำแม่
โอ้ไปแต่ดนแล้วบ่
แต่เช้า
ว่าคือไปซักไก่ย่างไปบ่
ย่างไป
ไกลเติบบ่ตัวนี้ไป
สัมผัสเด้สัมผัสบ่อนที่เจ้ากายมา
อ๋อ
ย่าง
แล้วบ่สำบายติ
เป็นเมื่อย
เมื่อยมีแต่คนบ่สบายแล้วคือเพิ่น เว้าแหล้วผู้ว่า ผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้ยต้นกล้วยทะนีปลูกไว้หน้าบ้านบ่ดีเด้อว่าซั่น
เออ
มีแต่หาไม้มงคลมาปลูกใส่หน้าบ้านหน้าเรือน
อืม
แนวแบบเฮาบูซุงบูชาได้หั้นนะเพิ่นเว้านะ
โดย
แบบเฮาสิบูชาวันศีลวันพรได้ คันตัวใดมันบูชาบ่ได้แล้วเพิ่นปลูกหน้าบ้านน่ะมันบ่ดีเพิ่นว่า
โดย
เสาฟืนเสาไฟแน่หัวก๊อกเราก็เฮ็ดคักแล้วเด้
ตะกี้ว่าสิเฮ็ดหมาแหงนน่ะบัดนี้ฝนตกไปสิสาดเข้าแล้วเด้อเฮ็ดล็อกตัวนี้ใส่
<laughs> ฝนตกก็ เลยล็อกใส่แน่แบบนั้นก็สิเป็นหยัง
ล็อกใส่ตัวนี้ อะฮะ
ใครกลัวบ่มีเด้
อา
ว่าสิลบมาแต่ว่านนี่แล้วก็เลยบ่ได้กลับมาเวียกค่ำอยู่หั่นก็เลยบ่ได้มาเลย
อา
ก็สิรอให้อันเฮาก็สิคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นซะก่อนว่าเพิ่นสิโอเคบ่แล้วก็สิให้ช่างเพิ่นมา แก้ไขให้เพราะว่าเพิ่นเอาก็ 3,000 ว่าซั่น บ่ขี้ย่างเข้าเบิ่งทางในปะปะเข้าเบิ่งทางในปะ เอาไว้ดีเด้อมากินได้สิ้นแห้งนี่
โดย
<laughs> เข็ม กินแต่ข้าวแกงไข่มันโดดบ่อุบ่มีแห้งแล้ว
แกงใส่ผัก
แกงแต่ไข่ กระตุกน้ำนี่ล้างคักอยู่บ่ว่ากระตุกยา บ่ นี่ สิได้ค่ะเพิ่นม้างเพิ่นก็ม้างขึ้นพี่เป็นสองต่อเนาะ
สองต่อสองสองขาว
มันก็คือเราเว้าแหล้วเพื่อสิงัดสิม้างเราว่า ก็สิไปคุยให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นรู้ว่าราคาเพิ่นว่าสิเอา 3,000 ว่าซั่น จักสิว่าแนวใดเฮาก็ได้ แล้วเพิ่นก็สิมาตอกใส่ตัวนี้นำ
ต่อเติมต่อเติมเท่านี้นะ3,000
โอ้เจ้าก็บ่ลบเนาะแต่กี้พู้
บ่มีลบแล้วมันบ่
ซั่นก็เอาสังกะสีมุงนี่ก็แล้วเนาะมันจังลบสำบายแต่กี้พู้
โดย เพิ่นว่าอยากแล้วทีเดียวนั่นน่ะมีทุนเรียนนั่นจังแล้วมีกำลังว่าหาได้นั่นน่ะอยากได้แบบหมู่น่ะ ให้มันแล้วทีเดียวบ่หลายเทื่อว่ะ
บ่ได้ซะติ
ว่าบ่ได้คือเขาเว้าซั่นน่ะ
<laughs> โดย เป็นไดน้องเข็มมานอนจักคืนแหละ
3 คืน
ยังหลายบ่จ๊ะเบิ่งดู
ยาใหม่เริ่มแต่วันพุธละ
บ่
อืม
อยู่ตัวที่ไข้น่ะเซาแล้วก็บ่กิน จื้ออยู่บ่บ่แม่นว่าเซาไข้แล้วก็กินเซาไข้แล้วก็บ่กินก็อย่า กินเบิดแล้วก็จังบอก
โดย
มันดีขึ้นอยู่บ่กินยานะรู้สึกแนวใด
ดีขึ้นอยู่
แบบมันบ่ได้เมื่อยบ่ได้หยังแม่นบ่
ลางมื้อกะเมื่อย
ลางมื้อก็เมื่อย
เมื่อยก็บ่เมื่อยบ่แรง
เมื่อยปากแห้ง
ปากแห้ง
ส่วนมากปากอยากแห้ง
โดย
ลองอันคันแม่จะมาให้เพิ่นโทรถามเบิ่งหมอยังหมอท่านหมอกินยาแต่ตัวก้อนนั้นได้ปากแห้งคือกันบ่
ขมปากอ่ะ
แต่รุ่นก่อนพู้นแต่ตัวมันเบิดนะ
กินแล้วขม
เออแต่รุ่นก่อนโตชวนก่อน
โดย
กินน้ำดุคือกันบ่
น้ำดูเพื่อน
อ๋อบ่ได้เล่าให้เพิ่นฟังเนาะว่า
กินแล้วขมปาก ปากกระจางแบบคือบ่มีน้ำลายเนี่ย
คมปากยังว่าไข่พร้อมตอน นั้นน่ะไข่
มีแต่ขมปาก
โดย
ก็ให้แม่เจ้าโทรถามหมอเบิ่งเด้อหมอเจ้าเป็นหยังมีแต่ปากแห้งว่าสิ
โดย
เพิ่นโทรคุยนำท่านหมอเบิ่งเพิ่นจื่ออยู่บ่เบอร์โทรท่านหมอ ให้ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือกินแล้วมันอยากปากแห้ง แต่ก่อนก็แห้งคือกัน
โดย
โอ้ แต่ก่อนก็แห้งคือกันว่าซั่น จักสิว่าจั่งใดเนาะปะออกนอกฮ้อน <laughs> ทางแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มา จะผู้ เรือนซานลานแป้นเพิ่น คันมาเฮ็ดนี่มันก็ขี้ร้ายคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
หน้าบ้านเนาะ
เออมันหน้าบ้าน
โดย
หน้าบ้านมันบ่คักทางหน้าบ้านเฮ็ดหลังบ้านแค่นี้ว่าซะ โอ้เบิ่งย่างมาเบิ่ง อันนี้เปิดใส่บ่คือน้ำฝนบ่
เปิด
เปิดน้ำใส่
เปิดใจกับหัว
หัวบ่
ไก่จ้อเสียงหัว
<laughs>
อันนี้ก็ยาก้
เอ ยนี่เพิ่นเฮ็ดหลังน้ำก๊อก แวะมาพาสร้างมาเบิ่งมื้อนี้ ไป เด้คันม้างเพิ่นก็ม้างซองอันนี้ มันบ่
นี่มาแล้วแม่มาแล้ว
เด้ทางแม่มาแหละ ไปย่างไปทางโฮมพุ่นแหล้วพี่ โอ้กี้นี่แทกอันนั้นใหม่บ่เพิ่นโทรมาถามบ่หรือว่าเพิ่นมา
โดยแท้ ถามใหม่ โทรมา แล้วจดรายการใหม่รายการก็อยู่ในกรอบเก่าคะแนนเพิ่นบอกจะสมมุติว่าอยากให้เผื่อไปสัก
อ๋อๆๆ
4-5 เซนมันบ่ได้บัดนี้กำหนดมันพอแต่ ลื่นลงมา2เซนแล้วก็เผื่อเราไล่ทางนั้นไล่ทางนี้เข้าไปนะ
เออๆๆโดย
เพิ่นบัดอยากได้จัก 4-5 เซนนี่เผื่อบัดสิได้ตัดกับ
โดย สบายดีล่ะโดยมาแต่ทางใดเด้นี่ ฮะ
มาแต่บ้านน้อย
ว่า มาแต่บ้านน้อยโอ้ ไปยังบ้านน้อยนะ
ไปซักยา
เป็นพี่ช้าง
เป็นเมื่อยเป็นวินรถไปซัก
โอ้เป็นวิน
โดย
<laughs> พอยับเข้าไปอีกพุ่นก็ได้เด้ โอ้ไปซักยาย่างไป
โดย
ไปเพิ่นกวดอยู่ว่าเพิ่นว่าเป็นพี่ช้าง
เพิ่นว่าตั้งทรงรถเพิ่นว่า
แต่ทรงรุดเฮ็ดเวียกหลายบ่
โดย
<laughs>
ไปเมื่อย
ก็ได้ซักยา เสียเงินอยู่บ่ไปซักอยู่ฮะ
เสีย
เสียหลายบ่
เข็ม20,000
เข็ม20,000โอ้ซักจักเข็มมื้อนี้
ซักเข็มหนึ่งก้อน
เออ
เออมา
มันอยากแพงผู้เจ้าได้หั่น
ยามันลูกยามันเออยามันลูกยามันยามันยามัน
มาพาสร้างเพิ่นมาเบิ่งเมื่อกี้นี่เพิ่นบ่เอาได้ทางหน้าบ้านผู้ FC บ่พร้อมผู้ใหญ่ก็บ่พร้อมพร้อมทางหลังบ้านว่าซั่น ก็เจ้าก็ถามกันเบิ่งอีกบ่ทันได้เฮ็ดหรอกคิดอีกหากว่าคิดถูกแล้ว
บ่เอาตามเพิ่นเอาตามเพิ่นเว้าหั้นแหละตามเพิ่นเว้าหั้นแหละมัน
ว่าปลุกออกไปสามเสาแล้วก็มุงออกไปเฮ็ดอันคือไว้หมวกบ่เพิ่นเอิ้นอิหยัง
เหมาะแล้วเพิ่นเว้าน่ะ โดยแบบว่าหมาแงนหมาเงินไปซั่นแหละ
เฮ็ดเอาออกเดิบออกไปหั่นหน่อยนึงว่าซั่น แล้วก็บ่ได้เอาทางหน้าบ้านมันบ่งามเฮ็ดแต่ไอ้เฮ็ดอันห้องน้ำอยู่ตะหน้าเฮือนมันบ่งามมันบ่ดีเพิ่นว่า
เอาตามเพิ่นเบิ่งให้แหละก็
ก็เว้ามาหลายผู้หลายคน
โดย
ก็เลยพาสร้างเพิ่นมาเบิ่งมื้อนี้ค่ะ บ่ได้ซื้อขนมมาต้อนได้มื้อนี้ค่ะ
บ่เป็นหยังเนาะล่ะเนาะ
เด็กน้อยเพิ่นบ่ให้กินขนมหลายเพิ่นว่ากินขนมหลายแล้วแข้วสิหัก
บอกแม่บุญแม่เนาะอดได้อยู่สิ
บ่ได้อยู่
แม่นบ่แม่นแอบแม่ไปซื้ออีกได้ <laughs> โดยส่ำนี้แหละเฮาก็แวะมาพอดีเวลาสิเมื่อพอดีเดียวเห็นซุมเจ้ามา ไว้มื้อหน้าพุ่นแหละสิมาใหม่เด้อ
โดย
โดยหามกลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อ
ก็บ่เข้าใจหลายๆเด้อสาวบุญก็ได้
โดย โดย
ใจดีเพิ่นเด้อ
หมดทุกอยู่
เงินมาช่วยลูกอยู่ทางพี่ก็ได้สุขภาพเข้มแข็ง
ต่างประเทศ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้สุขภาพแข็ง
โดย
ให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานต่อไปเด้อเพิ่นช่วยมาส่ำใดก็คืนให้เพิ่นร้อยเท่าพันเท่า สา
โดย โดยเนาะพี่น้องเอ้ยก็โอเคสำหรับมื้อนี้ก็สบุญก็ได้พาทางไอ้แก้วเพิ่นมาเบิ่งเนาะทางแก้ไขเฮือนอันของน้องเข็มนี่แหละทางไอ้แก้วเพิ่นก็ได้เว้าว่า 3,000 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจักสิถูกหรือแพงเนาะสบุญก็ยังบ่ได้ตกลงก็ต้องขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเดี๋ยวสิสบุญสิคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าจั่งใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่เพิ่นถ้าผู้ใหญ่เพิ่นรับปากหรือว่าแพงหรือว่าถูกก็เฮาจั่งสิไปคุยกับทางไอ้แก้วใหม่อีกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าแก้ไขตัวนั้นนะ 3,000 ค่ะสมมุติว่าห้องน้ำนี่ก็ 6,000 เนาะเฮ็ดห้องน้ำนี่ก็ตกอยู่ 9,000 นี่ พี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้สบุญสิขอจื้อไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าก็ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญเด้อที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้สำหรับคลิปนี้สบุญก็สิขอลาไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ FC ทุกคนทุกคนที่ติดตามสบุญตั้งแต่ต้นจนจบ และบ่ข้ามโฆษณาและก็ให้กำลังใจมาทุกมื้อทุกวันเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี